สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ สวัสดียามเช้านะคะ วันนี้แม่ครูได้มาที่หน้าลานปู่ปริจิตรนะคะ จะมีการรำของแม่คำใสนะคะ กับหลานสาวนะ ซึ่งรำให้กับใครเนาะ กับเสี่ยว แม่เสี่ยวใช่ไหม ใช่ไหมปู่ฟื้น ซึ่งจะรำให้แม่เสี่ยวนะคะ มีสองยายหลาน สองยายหลานจะรำแล้วนะ ทีนี้ การแต่งตัวเนี่ย โอ้ ดูสวยมากเลย สวยๆ มากเลยนะคะ ซึ่งหลานน้อยกำลังทำอะไรเนาะ ตอนนี้แม่คำใสก็จะจุดธูปนะคะ จะจุดธูปแล้วนะคะ ไอ้นาง
ไปไหม ไปนั่งไหม
ไปไหมลูก
ฮัลโหลค่ะ ก็พร้อมที่จะจัดธูปแล้วนะคะนี่
เฮ็ดเร็วๆ โลด
นะคะ ตอนนี้แม่คำใสก็กำลังเตรียมตัวที่จะรำแล้วจะจุดธูปแล้วนะคะ
เอากล้องหน้านี่แหละเนาะ
ครับ อันนี้ก็คุณพีซีเหลียงนะครับ อันนี้ก็คุณ
ใช่ กล้องหน้าเลยนี่ค่ะ
มาริกา 2018 นะครับ ขอบคุณนะครับ ราตรีชัยเสนา Good morning นะครับ ครับ Good morning ครับ คุณราตรีชัยเสนานะครับ
ตอนนี้กำลัง แม่คำใสกำลังแจงรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องเซ่นเครื่องถวายนะคะ
สาลิน
ค่ะ
สิทธเนียนนะครับ
แล้วก็เจ้า
อันนี้ก็คุณ
ก็นี่นะคะ ถ้าแม่จุดก็เจ้า
คุณชัยทอง
จุดเลยลูก
นะครับ คุณชัยทอง กามคำ
เลยนะ
กามคำลานนะครับ อันนี้ก็น้องออมสินใจแก้วนะครับ
ทั้งหลานและก็แม่คำใสก็กำลังจะจุดธูปแล้วนะคะ
ครับ ดาวเรืองนะครับ สวัสดีครับ พ่อฟื้น
นี่ค่ะ
ใจพ่อค้าครับ
นี่ค่ะ
ครับ
พ่อปู่ปาริจิตเนี่ย เห็นไหม เดี๋ยวนี้น่ะ ดูหน้าตาอิ่มเอิบ ดูบรรยากาศรอบๆ บริเวณก็สะอาดดีสวยดีแล้วนะคะ พ่อปู่ปาริจิต
นะครับ ทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำนะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงเช้า คุณยุจิรานะครับธุรบัตรนะครับ อันนี้ก็คุณ กัญญานีนะครับคุณกัญญานีฤทธิเดชสวัสดีครับพ่อฟื้นครับสวัสดีครับ
ตอนนี้ก็กำลัง
อันนี้ก็ฟาร์มคนหนึ่งฟาร์มคนเหนือนะครับ
จุดธูปอยู่นะคะตอนนี้
ฟาร์มคนเหนือนะครับคอยกำลังใจมานะครับขอบคุณวันลบนะครับท่าจิตนะครับ วันลบท่าจิตสวัสดียามเช้าครับหมวดฟื้นมากดไลค์ให้แล้วครับครับขอบคุณนะครับนะครับ
ดูนะคะตอนนี้จุดธูปอยู่นะคะ
ทักทาย ติดตามแต่เช้านะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับ
ใกล้จะดับแล้วเนอะใกล้จะดับแล้วนะ ลมเอามือป้องไว้หน่อย
ครับอันนี้ก็คุณน้องเล็กนะครับไหว้ไล่พ่อโอ้ไหว้บนนะครับไหว้
เอามือป้องไว้หน่อยแม่
แก้บนแก้บน
แก้บน
แก้บนไหว้แก้บน
ให้ผู้ใดน้อนี่
สมหวังแล้ว
รำแก้บน
ให้ไผ
ให้แม่เซียวมันมา
ให้นางสาววิสุดา
นี่ก็
สิริพาน
อ๋อให้นางสาววิชุดาสิริพาน
นี่ก็แก้บนเนาะได้ยินแล้วเนาะครับเนาะ
นะครับนางสาววิชุดา
วิชุดาสิริพานบอก
สิริภา
ครับ
วิสุดาสิริพาน
ลำให้ใครครับหมวดครับ ลำให้คุณ
มันติดแล้วลูก
นสวิชุดานะครับ
นางสาววิสุดานะคะนางสาววิสุดาจุด ให้ขึ้นเลยลูก อันนั้นนำ9 ดอกอันนี้36 ดอก
สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ
วิชุดาสิริธาน
จ้ะ บ้านเลขที่อ่านเลย